สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพีเตอร์ไฟผมนี่อยู่อยู่กับผู้ท้าชิงคนที่เท่าไหร่เนี่ยสิบสองที่เอ็ดเมื่อวานมาไปแล้วมาแล้วคนหนึ่งยางแตกไปแล้วคนที่สิบเอ็ดนะครับ
สิบเอ็ด
อันนี้ผู้ท้าชิงคนที่สองนี่ตัวเล็กอีกแล้วนะครับผม แต่ว่าเราจะต่อให้กี่หมัดนะ
ห้าต่อหนึ่งหมัดครับ
ห้าต่อหนึ่งหมัดนะครับผมนี่พี่คนนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบังยีนครับผม
บางฮีมนะครับผมบางฮีมแกเป็นมวยปัญจักสีลัตด้วยนะครับผมมวยมวยจากทางอ่า
ครับผม
มาลายูครับ
มาลายูครับผมเดี๋ยวมาลองกับปีเตอร์เดนแมนนะครับตอนนี้น้ำหนักด้วยน้ำหนักที่ต่างกันเยอะนะครับเดี๋ยวต่อให้ห้าต่อหนึ่งหมัดนะครับผมดูดูว่าจะเป็นยังไงได้ข่าวว่าลูกชายลูกสาวชอบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ติดตามอยู่ครับ
ติดตามอยู่คืออยากมาต่อยโชว์ให้ลูกชายลูกสาวดูด้วยนะครับผมวันนี้อยากจะฝากถึงน้องเขาด้วยใช่ไหมให้ให้ให้เด็ก
ใช่ครับ
ๆดูด้วยว่า วันนี้พ่อเขามานะมามาต่อยกับนี่ปีเตอร์เดนแมนแล้วนะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวพี่เริ่มก่อนเลย
ครับได้ครับ
อ่ะ
ผมว่าได้หมดนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้หมดเลยเอาที่ถนัดเลย
ผมขอเล็งที่เดียว
ห้าหมัดห้าหมัดนั่นนั่นนั่นขอแน่นๆขอแรงๆนะดูท่าต่อยมันจัดครับ อุ้ยหนึ่งสองสามสี่โอ้ยอีกมาหนึ่งห้าหมัด โอ้ยเอาละครับถึงตาคุณต้องโดนรับหมัดแล้วครับผมตอนนี้
เอาเอาตรงไหนครับ เอาแค่ห้ามห้ามขึ้นจากตรงนี้ใช่ไหมแค่ตรงนี้โอเคได้ครับ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ต้องใส่ฟันยางด้วย
ปักปักนี้ปุ๊บ
อ่า
เก่งมากขึ้นเก่งมากขึ้น
อ๋อ
โอเคครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่าฮึบฮึบ
ตรงนี้ได้ไหม
ได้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 โอเคฮึบอ่า
อ๋ออยากอยากได้หนักเลยใช่ไหม
ได้หนักกว่านี้ได้ครับ
ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไป
โอเคอ่ะอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆลั่นดาบค่อยๆค่อยๆค่อยๆระดับไป
อ่า
ออกแน่นมากเลยเนี่ย โอ้ย ต่อยก็ต่อยแรงหลายคนที่มาทุกคนเลยเนี่ย
ครับครับ
เอามันทำมันเล่นไป
โอเค
มา
นี่นะครับปึ๊บ
เก่งละขอสักห้าสิบโอเค ต่อไปครับ มา โอ้ย เหมือนเขาแรงขึ้นเลยเนี่ยสองสามสี่ห้าโอ้ยหมัดนี้ปีเตอร์แมนต้องไล่แดกเข้าไปแล้วครับผม
ครับปึ๊บ
เอ้ยเขาไม่ทิ้งเข่าเข่าเขาไม่ติดพื้น
ค่อยไล่ครับค่อยๆไล่ เลยครับของเขาไม่ถึงพื้นนะครับ สุดยอด
เข่าเขาไม่ติดพื้นจะดู ไงพี่ไหวไหมพักก่อนพักก่อน เมื่อกี้เขาเหมือนจะลงนะ แต่เขาลุกขึ้นมานะ
ครับครับ ครับ
เขารู้ว่าลูกเขาดูอยู่นะ
นะครับ แมตช์นี้นะครับผมขออุทิศนะครับให้กับน้องบาเยียกับบากูนนะครับ อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือพอเขาอยากที่จะอุทิศไฟต์นี้ให้กับลูกๆอะนะครับ เราก็คิดว่าเฮ้ยเราจะไม่ต่อยพี่เขาแรง แต่พี่เขาบอกว่าเคารพผมในฐานะในฐานะนักกีฬาเถอะครับ
อ่ะ
ให้ต่อยเขามาเลยเพราะเขาเป็นนักกีฬาเขาอยากที่จะร่วมเล่นอย่างมีเกียรติ เราก็เลยก็คือไม่ได้ต่อยเบาแต่ก็ไม่ได้แรงเกินไปแต่ก็ไม่ได้เบาเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็ถือว่าใส่ประมาณหนึ่งเลย แล้วพี่เขาก็คือจบแบบเข่าไม่อยู่ที่พื้น
เมื่อกี้กำลังจะทุดเลยแบบปึ๊บ
ใช่ เลยอยากจะบอกน้องบาเยียบากูดนะครับให้ภูมิใจในพ่อตัวเองได้เลยนะครับ
ลุกเลยอะ
เพราะว่าพี่เขาเนี่ยกล้าหาญมากๆเลยนะครับ ผมรับประกันนะครับ
ผมครับผม
อันนี้ผมเคารพจากใจผมเลยนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผมเป็นไงครับพี่
ขอบคุณครับ
รู้จักไล่ระดับอีก
หนักหนักน่าจะเมื่อกี้ประมาณเท่าไหร่
ก็เข้าช่วง 50 ได้แล้วครับ
อืมไงพอแล้ว
ประทับใจเลย
มันก็ถือว่าหนักผมยืนไม่ไหวนะหมัดเมื่อกี้เนี่ยพูดตรงเลย
ประทับใจเลยครับ ประทับใจเลย
ใช่
แล้วก็
แต่ผมผมนับถือพี่เขามากเลยนะแบบเขามันเป็นไปได้ไงที่คนกำลังจะเข่าจะถึงพื้นแล้วเขาไม่ลงนะ
คือเขาทำเพื่อลูกเขาน้องบาเยียบากูดนะครับ ดูไว้เป็นแบบอย่างครับว่าพ่อเขาก็คือมันเป็นข้อความที่ว่าสอนลูกได้นะว่าเราต่อให้เราเจออุปสรรคที่มันใหญ่กว่าเรา หรือว่าเราคิดว่าเราจะผ่านไปไม่ได้อะขอแค่เรามีความกล้าหาญนะแล้วคือพี่พี่เขาถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะเพราะพี่เขาตั้งเป้าไว้ว่าจะไม่คุกเข่าที่พื้นแล้วพี่เขาก็ทำได้จริงตามที่พี่เขาพูดเอาไว้
โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณบางทีมากนะครับผม
เช่นกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับประสบการณ์ครับ
ครับผมขอบคุณพี่มากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหจัดโอ้โหเป็นรอยหมัดฝากไว้ฝากไว้ที่บ้านนะครับผม โอ้โหนี่ดูครับ แดงจริงครับเป็นรอยเป็นรอยหนึ่งสองสามสี่นิ้วเลยโอเคขอบคุณบางทีนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับใครจะมาร่วม challenge ก็มาได้ครับผมเรารับหมดนะครับผมโอเคนะครับเนี่ย.